อีสาน นะครับ ซึ่ง ก็พอดีว่าซื้อวัสดุมานะครับ อันนี้เป็นกระบอกครับสำหรับ อัดไส้กรอกอีสานอันนี้ซื้อมาจาก Lazada นะครับ แล้วก็มีข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวที่หมักกับ กระเทียม นะครับ เข้าไปนะครับ ความหอมก็คือพริกไทย นะครับ อันนี้ใส่คือเรามีข้าวน้อย แล้วก็เศษเนื้อนิดหน่อยนะครับ เราก็ จะเพิ่มพริกไทยเข้าไป ต้องตำก่อนครับ ครับต่อไปก็เป็นเนื้อครับ เนื้อต้องมาสับก่อนนะครับ เตรียมเนื้อสำหรับ ทำไส้กรอกอีสานครับ เป็นเนื้อวัว ช่วยความสะอาด คลุกเนื้อให้เข้ากันกับข้าว จานนะครับ ต้องบอกนะครับว่าร้านเราไม่มีขายนะครับ เพื่อนหลายคนถามจะซื้อเลยตอนนี้นะครับ ไม่มี เพราะว่าเราเป็นร้านใหม่ครับ เราทำตามออเดอร์เท่านั้นนะครับ ต้องสั่งล่วงหน้านะครับ หน้าร้านไม่มีครับ ตรงนี้ ก็คือผสมก่อนนะครับก่อนที่จะใส่ อัดเข้าไป ต้องดูสัดส่วนปริมาณไหมไม่ต้องนะครับ เรา เรามีความยืดหยุ่นครับการทำ เราไม่มีสูตรนะครับ ครับนี่คือวัสดุกระบอกที่เราสั่งมาจาก Lazada นะครับ มันก็มีมาให้ กลวยหลายรุ่นนะครับ แล้วเราก็ดูว่าไส้ที่เราจะใส่เนี่ยมันขนาดไหน แล้วเราก็ค่อยเลือกกลวยนะครับ ครับนี่แล้วเราก็ได้ยัดไส้แล้วครับ เราจะเริ่มอัดกันเลย ลูกยางครับ ใส่ลงไปฝา นิดนึง ค่อยๆนะ นี่ครับแล้วเราก็ได้ไส้กรอกมาแล้วนะครับนี่เราเราจะมัดนะครับ